สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวที่ผมถ่ายยังไงทำมาทั้งหมดทุกอย่างครับ
EP 2
อย่างแรกผมก็ยังรีวิวก่อนว่า ไอ้ที่ผมถ่ายผมใช้อะไรบ้าง อย่างเดียวคือเนี่ยมีอย่างเดียว โทรศัพท์นี่แหละของดีแท็กเจเน็ตโฟนครับ
แม่งโชว์โทรศัพท์
ดีแท็กชีต้าเทอร์โบ ที่ไปเอาซื้อพร้อมแพ็กเกจแล้วทีนี้ได้ฟรีเครื่องหนึ่งเนี่ย
สอบโชว์
คงจำได้ว่าคือใครครับตัวดำๆตัวเล็กๆชนะทั้งสองรอบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ่าย
ใครวะ
ใครวะ
ไม่
แม่ฟิล์มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับคุณเพชรนะครับ ที่ต้องได้ที่สองมาเป็นแชมป์นะครับ คนที่สามครับ คุณกันนะครับ
อะไรไอ้สู้แต่คนนี้แม่งเอฟแล้วจริงๆเลย
มีการันโกครับ การันโกแดงอยู่ตรงเสื้อครับ
คนนี้ครับ
สวัสดีหน่อยกัน
ก็จริงๆเขาจะได้ที่สามแต่เขาโซ่หลุด
สวัสดี โอ้ไม่ใช่
คนนี้เขาโซ่หลุดครับ
ครับผม
คนนี้เขาโซ่หลุด
อุ้ยกัน
โอ้ยพี่โทษไม่ได้ทำ
ไอ้เบน
โทษครับพี่ผม
ต่อไปผมก็จะมารีวิวอะไรต่างๆต่อนะครับ
ได้ข้ามขั้นตอนไปก่อนเลยข้าม
จักรยานคู่ใจ
อย่างแรกครับ
ขั้นตอน
ที่ผมรีวิวมาก็มีสมาชิกครับ ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิธีกรกับคนนี้ครับ คุณเพชรครับ ก็เป็นช่วยถ่ายกล้องครับ เป็นคนที่ถ่ายกล้องนิ่งที่สุดครับ
โอ้ไม่มีขนตะกแล
คนนี้ครับ
โชว์จักรแล
เขาฝันว่าอยากจะออกรายการทุกรายการครับ
แล้วไม่มีขนตะกแลตอนโต
เนี่ยครับ คนนี้ครับเขาก็
เราเป็นผู้โดด
นิสัยก็เฉยๆนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ้วนๆนะครับอ้วนๆ
เขาก็น้ำหนัก60 กว่าครับ
ผมเป็นผู้โดดเดี่ยวเดียวดาย
โดดเดียวเดียวได้ในทุ่งนี้ลมพัดลมพี่เลยมาไป
คนนี้ครับ
ผมไม่ต้องแล้วล่ะ
นี่ครับ คนนี้ครับ คนตี
ผู้โดดเดี่ยว ผู้เดียวเลียว
ให้นี่ครับต่อไปครับ
เลียวเลียวคืออะไรว่าโดนเดี่ยว
จักรยานที่คุณแดมิวใช้ปั่นจากตอนที่แล้วครับ
นี่ครับคนนี้ครับ การแนะนำอ่ะ
มาแนะนำตรงนี้
จักรยานครับ LA ครับ
นี่ครับ มีเกียร์นะครับ
L L A นี่มันคืออะไรครับ
มีนี่ครับเกียร์
เบรกนะครับ
เบรก
เจ๊งแล้ว
จริงแล้วก็มีเบรกโชค
มีโชคหน้ากับโชคกลางครับ
หน้าครับ โชคหน้าไปตายครับ
แล้วก็อันนี้ที่ปรับเกียร์
มีเกียร์ครับ เฮ้ย
แบบไม่เลย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยแม่มิวขอโทษทางรายการเลยพูดคำหยาบ
ขอโทษนะคะ
ต่อปากหนึ่งที่
จะ
ผิดกฎของกลุ่มเรา
ตบปากกินก๋วยเตี๋ยวกันไปลูก
คุณเบนครับใช้จักรยานเทอร์โบ ไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรครับ
ผมไม่มีแต่ผมเร็ว
แต่ก็ดีอยู่นะครับแต่ว่าโซ่หลุดง่ายโคตรเลย ก็เสียครับ
ไอ้มึงไม่มีปัญหา
อันนี้ จักรยานของผมครับ
ของผมครับ
โอน สไตรเกอร์
A1
เอวานะครับ อันนี้ครับ
เบาะเน่าแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอาสติกเกอร์ Angry Bird มาแปะนะครับ สนิมขึ้นหัวเต็มเลย
เนี้ย
เปล่า
เนี้ยก็ตัวนี้ก็ดีนะครับแต่ว่า ใช้ดีอย่างเพราะว่ามันดีสุดยอดคุณกันครับ ดีอย่างของคุณคืออะไรบอกจักรยานคุณมา
โชคไม่มี
นี่ครับ
โช้คไม่มีล้อเล็กกระจิตลิด
แขนแม่งคันใหญ่
หำก็เล็กตัวก็อ้วนน้ำหนักก็ 60
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าพูดว่าหำ
เฮ้ยตกปาก
ขอโทษ ผมเป็นหัวหน้ากลุ่มแต่พูดทำไมอ่ะ
เบรก
เดี๋ยว
ก็ดูเบรกดีครับ
ไอ้พีท
โทษครับพี่
ปิดเสียงก่อนสิ
เบรกกูเจ๊งหมดแล้ว
มันไม่ปิด ตะกี้ sorry ขอโทษไปปิดเสียงหมดเลย ต่อไป
ดีเว้ย ถ้าปิด
เนี่ยจักรยานของคุณ
กันนะ
กันดีอย่างครับ
เฮ้ย
ไอ้นี่ใหญ่แล้วก็จับง่าย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินคุณตัน
ดู
ประธานร้าน
ล้อ ขันมาเลยก็แล้วไอ้ล้อนี่มันไปถ่วงน้ำหนักมันได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเราสนใจตรงนี้ที่สุด เราสนใจตรงนี้มานานแล้วมันคืออะไร นี่มันคืออะไร มันคืออะไร
นี่ครับ ที่บอกด้วยผมไม่รู้ ก็รีวิวครับสถานที่ที่เราถ่ายทำส่วนใหญ่ก็คือ
บ้านฟ้าเปียลำเฟเธอ
บ้านฟ้าปิยนนท์เฟหกพึกวนา
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนอะไรปิวตรงนี้เลย
พึกวนา อยู่
เฮ้ยใครจักรยานอ่ะ
คลองหกครับเส้นลำลูกกา อยู่คลองหกครับ อยู่คลองหกเฮ้ยเดี๋ยวอยู่คลองหกเส้นลำลูกกานะ
จ้าดูดาวกระจายผม
ที่ผม แนะนำรายการตั้งแต่ตอนแรก
ดาวกระจายผมเท่ไหมล่ะถ้าพวกเวียโซจะมาหาก็มาหาพวกเราได้นะครับ
โจ
ได้ครับ
ผมแค่ตัวเด็กๆดิ๊กดิ๊กจิ๋วจิ๋ว
คนนี้ครับเขาฝันว่าอยากจะเจอคุณปื้มคนแรก
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คุณปื้มขอโทษครับผมอยากเป็นลูกน้องคุณปื้ม
ผมบอกเลยครับผมขอเจอพี่จอนนะ
เฮ้ยผมบอกเลยครับผมอยากเจอพี่เคครับ
อยากเล่นฟันโรด้ากับพี่จอน พี่เคหนวดแมว
อะไรนะหมาตายควายตะลึงใช่ครับ
ช่วยกันร้องเลย
ขอโทษครับ
ช่วยกันร้องหน่อยปื้มปิติกับชีวิต
จุ้งจริง
What the fuck
ช่วยกันร้องอ่ะปื้มปิติกับชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวตะเกียอะไรวะ
จำมากายเหมือนทับทิม
เอาใหม่เอาใหม่
อิสระที่
เฮ้ยฆ่ามัน
โอ้พระเจ้าเจ้า
ย่า
เมื่อกี้เขาวิ่งมาแข่งรถกันอ่ะอะไรอะพวกเอาแบบมั่ง บ้านก่อนมันต้องทำอย่างนี้ มันต้องทำอย่างนี้
เร็วๆมาร้องเพลงหน่อย
เงยหน้าขึ้นแล้วก็
เฮ้ยอันนี้คือเครื่องนวดหน้าท้อง
อิสระอย่างเท่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ร้องเพลงหน่อยร้องเพลง We Are So ครับเพราะว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ We Are So จริงๆเขาดูนะ
ชีวิต จะไม่เคยมาเทียบชิว
เดี๋ยวมา
อิสระที่ได้ทำ
เนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันเยอะเลย
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ร้านนี้อะไรวะ
เพชรอยู่นี่อยู่นี่
เจ้าจอร์จก็ยังมี
ว่าได้ยิน เอ้า1 2 3 เพิ่มมิติกับชีวิต
ปลื้มปิติชีวิต
วิ
สองประกายดังทับทิมอิสระที่ได้ทำ
ธรรมดาอย่างทับทิม อิสระที่ได้ทำโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดเลยแค่ได้ลองก็เค
ที่ได้ลองมัน อาจารย์นานแนนโกอะไรชีวิตที่จะ
โก ที่ ที่ใช่
นี่แหละคือ we are so we are so we are so
นี่แหละคือ We are so so we are so we are so
we are so เฮ้ยปุ๊บ
Move.